เธอสองคนเล่นอะไรกันน่ะ
มีอะไรติดฟันฉัน
เธอให้ไดโนเสาร์กินอะไรอ่ะ ฮะ
แล้ว
บาบาบาบ้าให้ให้ไดโนเสาร์กินอะไร
พี่ว่าพี่บัวไปถามพี่บัวดูว่า
ไหนเต้นเต้นอะไรนี่ป้ามันยังไม่รู้เลย ต้องเปิดเพลงไหม โอ้ เออ เต้น เต้นอะไรวะ คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอ้ย ใคร
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกน้ำน้ำน้ำ
ให้จระเข้กินอะไรอ่ะ
ฉันอยากกินน้ำจังเลยไปกินน้ำดีกว่า เจอแค่กินน้ำได้
เอย ไปเก็บซะหมด ไว้ให้มันแก่แล้วเดี๋ยวค่อยไปปลูกลูก พี่บัวเต้นเต้นแบบพี่บาได้ป่ะ อ่ะ เต้น เต้น อุ้ยพี่บาเต้นเก่งกว่า
ยุงยุงโอ้โห
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้โห
ไอ้ยะ
นี่ลิซ่ายังอายเลยคนนี้
โอ้โห โอ้โห พี่พี่บาเขาเต้นเก่งเว้ย พี่บาเขาเต้นเก่งเว้ย อย่างนี้เราต้องส่งไป
ให้หมดนะ
ส่งไปประกวดหรือเปล่า
ส่งไปเกาหลีดีกว่า
เดี๋ยวฉันจะเก็บมาให้
อื้อหือ